ตัวนี้เขาเรียกว่ามิกดิจิตอลครับบางคนสงสัยอยู่เลยว่าเขาใช้โปรแกรมอะไรควบคุมครับนี่ครับ นี่คือมิกดิจิตอลครับบางคนในมิกอนาล็อกเห็นผมจะ iPad ก็ถามว่าใช้โปรแกรมอะไรเป็นตัว control ปรับ mix ครับแต่ขั้นตอนที่เราจะปรับ mix ได้เราต้องมีมิกดิจิตอลตัวนี้ก่อนครับมิกดิจิตอลก็มีหลายแบบหลายราคาเหมือนกันครับอย่างตัวแรกเห็นไหมครับ MR12 ครับ12นี่คืออะไรครับเขามี 12 ช่องไหมครับสามารถเสียบไมค์ได้ 12 ตัว สามารถเสียบเสียงดนตรีได้ 12 ช่องครับสำหรับตัวนี้ครับราคา 24,500 บาทครับทีนี้เราขยับมาอีกหนึ่งรุ่น รุ่นนี้ XR18 ครับขาเข้า 18 ช่องไมค์เข้าได้ 16 ตัวครับผมตัวนี้ก็สามารถรองรับดนตรีเล่นสดได้ด้วยนะครับแต่ตัวบนครับอาจจะรองรับดนตรีแบบ folk song หรือกลองไฟฟ้าได้สำหรับตัวบนเพราะว่าช่อง mix มันน้อยกว่าครับและสองตัวนี้ต่างกันเลยครับทั้งด้านพวกมอนิเตอร์ครับก็สามารถมีทั้งหมด 6 ออก RL ครับก็คือออกไปหาพวกตระกูล cross เราออกไปหาพวกเราสำหรับ RL ตัวนี้ครับนี่เป็น jack channel ทั้งหมดครับผมส่วนรุ่นนี้ครับฟังก์ชันก็ตัดลงมาหน่อยครับน้อยช่องลงครับแล้วก็ออกแค่2ออกสำหรับตัวบนครับก็ถือว่าพอใช้ได้ครับใช้มอนิเตอร์ได้แค่ 2 ตัวเท่านั้นสำหรับตัวบนครับพร้อมด้วย master RL ครับผมทีนี้ 2 รุ่นนี้มี Wi-Fi ในตัวทั้ง 2 รุ่นนะครับผมครับแต่ Wi-Fi ในตัวครับถ้าใช้ในพื้นที่แคบๆหรือใช้งานคนเดียวได้ครับแต่ถ้าเราไปอยู่ในฝูงชนใหญ่ๆครับผมเช่นมี Wi-Fi หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามา Wi-Fi ที่ใช้ไม่ได้เราสามารถเสียบ Wi-Fi นอกได้ตรงนี้ครับสามารถโยกเสียบ Wi-Fi นอกกันเลยครับผมทีนี้ข้อดีของมิกดิจิตอลคืออะไรครับสามารถ control ด้วย iPad ได้ครับแล้วแต่ละช่องมันดีไงอีกแยกบททุกอย่าง comp gate EQ แยกทุกช่องครับแต่ละตัวครับผมมาชมกันว่ามีอะไรบ้างครับเห็นไหมครับตัวนี้ช่องหนึ่งครับนี่เราสามารถ gain เห็นไหมครับมีสามารถเร่ง gain ได้ไม่ว่าจะเป็นครับ low cut ก็สามารถ low cut ได้มาอีกครับหน้านี้เป็นหน้าเอฟเฟกครับสามารถเร่งเอฟเฟกได้ทั้งหมด 4 ตัวเห็นไหมครับมอนิเตอร์6 aux ครับผมมีครบในตัวเดียวครับผมนี่มีครบทุกอย่างครับ RL ครับก็มีฟังก์ชันครบทุกอย่างมี EQ แยกเหมือนกันสำหรับ RL ของเราครับผมครบจบในตัวเดียวครับผมข้อดีอะไรอีกครับนี่ครับในช่องมอนิเตอร์เรายังทำ EQ ด้วยครับผมชุดมอนิเตอร์หน้าเวทีไมค์หอนเรายังสามารถทำ EQ แต่ละตัวเลยครับนี่6ตัวก็สามารถทำ EQ ได้ครบทุกช่องครับผมครับแล้วเฟกครับไหมครับ4ตัวเราสามารถให้เฟกออกช่องไหนก็ได้สามารถตั้งอันนี้เป็นอะไรก็ได้ช่องเอฟเฟกครับ4ช่องสัญญาณของเอฟเฟกครับผมก็ถือว่าเป็น mix ที่ครบฟังก์ชันพอสมควรกับราคาประมาณนี้ครับฟังก์ชันก็จะประมาณนี้ครับก็ถือว่าเยอะและคุ้มพอสมควรครับเหมาะสำหรับใครที่อยากเล่นมิกดิจิตอลแนะนำเริ่มต้นตัวนี้ก่อนครับผมสำหรับราคาตัวนี้ก็ถือว่าน่าลุ้นน่าจับน่าทักทายครับสำหรับตัวนี้ในตัวมี Wi-Fi ทุกอย่างเลยไม่ต้องมี Wi-Fi นอกครับผมสำหรับตัวนี้สำหรับตัวบนครับราคา 24,500 บาท ตัวล่างราคา 36,500 บาทครับผมด้วยฟังก์ชันของมันที่เยอะขึ้นราคาก็ต้องสูงขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับมิกดิจิตอลและมิกดิจิตอลมันมีหลายราคาครับนี่ราคาเริ่มต้นราคากลางราคาแพงมีหลายเกรดหลายราคาสำหรับมิกของเราครับแต่ละราคาแพงเท่าไหร่เสียงก็ดีมากขึ้นเท่านั้นครับสำหรับฟังก์ชันของมิกดิจิตอลของเราครับผมครับโอเคครับก็ฝากไว้กับ2รุ่น2ราคากับมิกดิจิตอลอีกซาผมคุณครับผม